สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะคะ มาพบกับช่องเจ๊แอมนะคะ วันนี้ก็ อยู่รัตดานะคะ ผู้สาวเช็ดรถนะ เราพาไปดู ผู้สาวเช็ดรถ สวัสดีค่ะ เอา เช็ดรถ สวัสดีค่ะ สาวป้อมนะคะ กำลังเช็ดรถส่งเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
หารีวิวรถครับ
อันนี้ก็ กำลังเช็ดรถส่งนะคะตอนนี้
นี่รถเขาว่าไม่บ่
นะ
นี่รถเขาว่าไม่บ่วะ
สวัสดีค่ะ
ผมมีแล้วนะนี่จะไปจองไปเศร้าเนี่ยคันหนึ่ง
ลองมาอีกแล้ว
แม่ ผมมีรถเลยนะนี่
ขายดีมาก
กำลังเช็ดรถส่ง
มีรถเลย
รถผู้สาวกับครับตัวนี้ไหม เอ๊ะผู้สาวเห็นกับคักเลยนี่ขันผู้เบ้าได้ไปนี่ที่โชคดีครับ โอ้คนขยันเนาะน้องป้อมนี่เนาะ นี่แหละเพื่อนไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนา
วันนี้มีลูกน้องมาช่วยด้วยค่ะ
โอ้มีสมุนพร้อม สบายเลย อันนี้ลูกค้าท่านไหนครับนี่ท่านนี้
อันนี้ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
อุบลบ่
ศรีสะเกษ
อุบล
ศรีสะเกษ
อุบลศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ โอ้
รถสี ไอ้นี่ สีน้ำมันนาว คันนี้บ่เฮ็ดสีเหมือนนั้น คันที่ผมไปเบิ่งเฮ็ดสีมันอยู่ไสฮะ คันที่ไปเบิ่งเฮ็ดสีอยู่อู
หัวเหลืองนะ
เหลืองข้างหน้าข้างหน้าบ่
หัวเหลือง
ที่ที่ป้อมพาไปดูนะพาไปเบิ่งนะ
คันคันหนาวอะ ที่เธอมาไปเจียงกุเจียงอาเจียงอานี่นะ
อยู่ลานสีอ่ะ
เจียงสระจานะ
บัดพอแต่รถหายไปแล้วจังมาบอกว่าอยากได้
สีน้ำเงิน
สาครับคิดสาคน จะได้
มีเดียวแปดเข้ามา
จะขั้น
อาจจะเป็นเสาอาจจะเป็นวันอังคารหรือวันพุธอะไร
เปิดตู้
เปิดแล้วประกอบไปแล้วเกียร์แปด
ประกอบ จะขั้นครับ
แปดทีคันหนึ่งแล้วก็เกียร์เจ็ดคันหนึ่ง
เย็ดอีหัวแถวบ่
หัวแคปแล้วก็ไอ้ โรบอคอปแคปกับไม่แคป มาอย่างละคัน
ลบลบประกอบ ลบประกอบไอ้หกหกเอเคบ่
หกเคเฮ้ย ซี เอช เค
หกเอเค
มีคนมีคนหาหกเคป่ะ
เนี่ย หกเอเค
มี
เจ็ดขอบสูง
มีอยู่เลยหกเค
เห็นไหม อืมเออโทษทำ
คุยกับเจเบิ้ง มาแต่ไม่ประกล้าจองไหม มันหาเจ้ายาก
ผมว่า อืม ถามเขาก่อนว่าเขา นั่นบ่เงินเขาพร้อมไป เขาบอกว่าจองหก
สี
เอ็ก เค ไปฐานเนาะ
สีงามเลย
ฮีโน่
ก็จะกล้าเอามา
กำลังอยู่
งาม
สีสวยนะสีน้องมะนาว
ขึ้นใช่ไหม
โอ้ดีละ ไม่ได้แดงขึ้น
สองมือ
อันนั้นก็ฮีโน่
ไม่ได้แดงขึ้นไปสอง
สองมือ
โอ้ปู่รัตดาส่วนมาก
ช่วงนี้ถึงใช้กับเกี่ยวเขาเลย
ฮีโน่เยอะนะคะเนี่ย
หนาหน้าหนาหน้า คนหนาฝนก็ก็เฝ้าหารถเลย ช่วงล่างขายบ่ค่อยออกนี่ต้องเฝ้าหาไว้นี่คือ ต่างคนต่างลดราคาลงไปกัน อ่านี่ก็คือไปจองรถเกี่ยวแหละไปหารถเกี่ยวหาเราใส่เลยบ่มีดอก
หามัน แพงแล้ว
ครับ
ได้เยอะแต่แพง
เขาจนสิได้เกี่ยวจังแล่นหา
ครับ
เด้อ
จะได้ราศีแล้วก็แก้เพราะว่าบางงามก็เลยต้องแก้ไม่ไม่
หื
มันก็บอกว่างานที่จะแก่ไหม
โอ้ขยันเนาะสาวป้อม
เพราะว่าเจ้าของมันบ่เบิ่งเลย ของแกวาย
นี่นะคะ
ร้านตรงไหน ร้านว่าบางงามไปเลย
ความขยันของ
นั่นเพราะว่ามันถือผลบ่งามเขาเลยเอาเอากลับขึ้นไปแก่
เด็กสาวคนหนึ่ง
แม่
ครับผม
ขยันขยันโอ้ ผู้ใดเป็นจะได้ เป็นผู้สาวจั่งซี้ เป็นตาโชคดีคัก
จี โอ ตัวนี้ จี โอ เป็น
โอแปดโอแปด
ตัวนี้ จี โอ แปด ฮีโน่นี่หัวแข็งถ้าไม่ยกหัวลง ดูตรงนี้ถูก
ภายในก็โอเคนะคะนี่ใหม่
เพราะว่ามันหลายตัวมากเจ็ดปีหกปีแปด จะไปมาในรถให้ลูกค้าเลยเอาไปทำสีแก้สีฝนตก อ่าร้านทำสีไม่พอใจเอากลับไปแก้ใหม่นี่แหละต้องการอย่างนี้แหละ
เพราะเขาได้มา
โอ้รถผู้สาวเฮ็ดอีกแล้วสาวปอม คันนี้แต่งถ้อยเสียให้ลูกค้าบน
เนี่ย
ไปใส่ให้ไหม
ไม่ได้ใส่
อ๋อแต่งอย่างนี้เลยวะ
ธรรมดา ได้
บางคนก็ชอบเงียบๆเนาะ
เนี่ย
อืม บางคนเขาเอาไปเขาก็ไม่ชอบเสียงดังเพราะว่าบางหมู่บ้านมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่ชอบเงียบทุกคน
<laughs> บางหมู่บ้าน ก็ชอบเสียงดังบางหมู่บ้านโอ้ยแต่ หมู่บ้านที่ชอบเสียงดังก็ไม่มีหรอก
จะคุยกันก่อน
ศรีสะเกษ มี ผู้สาวมาทำรถให้ครับ สาวป้อม แล้วก็ลูกสมุนลูกสมุนเห็นกล่องแตกนี้ปะล่ะ
อืม
อยากอายแล้วผู้สาว ตอนนี้ครอบแคปถอดออกไปยังครับเนี่ย
นะ
เอาไปพ่นสีไหมวะหรือเอาไปใส่
ชอบแคบบอกเขาไม่ชอบ อันนั้นมันแต่งทีแรกอ่ะ มันใส่แคปไงแคปเลนอ่ะ
อ๋อใส่ครอบแคปเลน
ใช่
เขาเลยบอกว่าออก
บอกไม่เอาเอาออก
เออลูกค้าอังกฤษคือหาคือดีแท้แถมครอบเกียร์ครอบแคปเลนให้ไม่เอาเลยไหม โอ้ยส่วนมากก็มีแต่คนอยากได้เนาะ
ขอบคุณค่ะ
คุณจ้า ส่วนมากมีแต่คนอยากได้ของแต่งมีลูกค้าศรีสะเกษนี่เลยบอกถอดออก ก็เลยต้องหานี่มาใส่คืนดีกว่า
ให้ถอดแคปเลย ใส่คืนครับพยายามไปเก็บสีอยู่แต่มันออกแล้ว
ได้ได้ครอบตัวนี้ไปคืน โอ้ยถ้าเป็นผมก็เอาไว้ก่อนเนาะ ไม่ใช่ของถูกๆเนาะคู่นึงต้องหลายบาทครอบแคบมัน
เป็นหมื่นครับ
เออเป็นหมื่นเนาะ
นี่เป็นถังน้ำมัน โอ้รัตดารัต
ถ้าจะมารีวิวรถแต่ก็ไม่มีแล้วครับขายดีจนหมดร้านแล้วไม่มีเหลือแล้ว
ประดับยนต์
ถ้าใครชอบรถทรงสวยๆอย่างนี้ก็มากันได้ครับ อู่ข้างอู่เขาก็มีข้างหลังเอ๊ะมีหมด ทางที่เป็นสีเงียบๆที่ผมมีเสียงกระพุ้งเป้งๆ
นะสาวพักเตียงบ่
พักเที่ยงสิ
ครับ
เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหลังกันไปแอบส่องดู การต่อรถของอู่พระจ่ากันสักหน่อย ผมไม่ค่อยได้
ข้างหลังใหญ่นะ
เข้ามาบ่อยๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เอารถตัวเองไปทำอยู่ เพราะว่าจะเข้ามาดูรถให้กับลูกค้าแต่ละจุด ที่ผมพามาดูไว้
ฮีโน่คือเยอะ
โอ้มีเสียงฮีโน่แท้
นี่ก็ขึ้นกระบะเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ฮีโน่ นั่นก็ฮีโน่จองแล้วนะ คันขาวก็ฮีโน่ โอ้เธอเบิ่งถอ ถอ
มันก๋วยเตี๋ยว นี่ครับถอดเก็บ ยากที่สุดของรถนี่ครับผมบอกให้เลย
หัวนี้ไหม
คือเก็บภายในนี่ เราจะออกมาเป็นรถที่สวย
โอ้ คลาสสิกดี
เราคุณได้เห็นกัน ดู กว่าจะเก็บภายในได้ กว่าจะล้างกว่าจะซักแต่ละชิ้นแต่ละอันต้องเอามาจอตากแดดอย่างนี้แหละ เห็นไหมล้างออกมาเงาวับเลยเงาวับเลย สวยมาก ออกมาแล้วก็จะมาเป็นเหมือนที่น้องป้อมเอาไปขัด
อืม
อันนี้ตัวเองได้ทำไหมขั้นตอนตัวนี้
ไม่พ่อเป็นคนล้าง
อ๋อพ่อล้าง
พ่อมันต้องถอดแล้วก็ล้างอาชีพ
ตัวเองเป็นคนเช็ดเฉยๆ
ใช่ค่ะ
ใครประกอบเบาดังมาประกอบ
พ่อก็ประกอบบาดังเขาจะทำเกี่ยวกับพวก ข้างข้างหลัง
เออ
ยนต์พวกยนต์พวกทำกระบะ
ไหนโอ้ทางกระบะข้างหลัง
จ้ะเพราะว่าลูกน้องใหม่เขายังไม่รู้
เอา
ไม่รู้งานต้องสอนใหม่
มาใหม่อีก
จ้ะ
เอาชุดเก่าไปไหนละ
ชุดเก่าเขาไปทำบ้านเขาเขาไม่มา
อ๋อเขาเขาเอาไปทำที่เองที่บ้าน
จ้ะ
อ๋อหมาย
เขาไปทำบ้าน
หมายถึงว่าพอเป็นงานแล้วก็ออกไปรับเหมาที่บ้าน เอา
เขาก็เลยไม่มาก็เลยได้ทีมใหม่มาเขายังไม่รู้งาน
ไม่เป็นไรหรอก
ก็เลยต้องสอน
ตัวเองเชื่อมเป็นไหม ตัวเองเออเชื่อมเป็นไหม
หนูนะ ไม่หนูไม่เคยเชื่อม
อืม
อย่าไปเชื่อมเลยเดี๋ยวมันเสียสายตา
อืม
<laughs> โอ้ยว่าจะเดินไปข้างหลังอยู่เปิดเพลงเสียงดังโพดวะ ไปไม่ได้
หมอลำนะ
ข้างหลังก็มีต่อไว้หลายคัน จองหมดแล้วนะ
จ้ะจองมาแล้ว
ขายรถดีจังเลยเนาะ
โอ้ไม่ขายดีเลยแม่ค้าสวยขนาดนี้เนาะ มีแต่ หลังจากดูรีวิวแล้วก็มีเยอะมามาเยอะเลยใช่ไหม
จ้ะ
เออโอ้
ก็มาแล้วก็จองเลย
อืม ต่อเองอยู่บ้านอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ
มาซื้อแล้วมาจีบด้วยนะ
ของที่ประดับแกครบนะครับ อยู่ในนี้ ผมอยากไปอยู่แต่ติดเต็มๆเลยเพลง ตึมตึมตึม
อืม
ช่าง บอดังเข้ามา
เนี่ยบ่าวดังเพิ่งจะมาเนี่ย
ไปดูรถทาทาอยู่ร้านทำ
รถอะไรนะ
รถทาทาเอาไปทำยกกระบะได้
โอ้ โอ้ แรงแท้ ไปไหนมา
ค่ะพี่น้องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ
ฮะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง
ทางว่า
เจ๊ แอมด้วยนะคะ
เอาที่เดินมา
ขอบคุณค่ะ
ร้านเราไม่ใช่